เฮ้ยคุณ คุณทำกระเป๋าฉันเป็นรอยหมดแล้วนะเดินยังไงเนี่ยคุณมีตาหรือเปล่า
ขอโทษด้วยนะครับคุณ
นี่คุณทำกระเป๋าฉันเป็นรอยหมดแล้วนะ คุณพูดมาเลยวันนี้คุณจะรับผิดชอบกระเป๋าฉันยังไง
ช่างมันเถอะปุยฝ้าย ตอนนี้พี่เคนเขารอเราไปกินข้าวอยู่นะ
พี่แอนพี่ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้ฉันแล้วก็เขาได้เจอดีแน่
คุณครับ เอางี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมเอากลับบ้านไปซ่อมให้คุณเองครับ
อะไรเนี่ย คุณพูดออกมาได้ง่ายๆเชียวนะคุณจะเอากระเป๋าให้ฉันไปซ่อมงั้นเหรอ คุณรู้ไหม ว่ากระเป๋าของฉันมันราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณเอากระเป๋าของฉันไปซ่อมเนี่ยกระเป๋าฉันมันจะใช้ได้อยู่ไหมฮะ
งั้น ผมซื้อใบใหม่คืนให้คุณนะครับ
ดูสภาพคุณแล้วเนี่ยนะ คงไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันหรอกนะ คุณรู้ไหม กระเป๋าฉันซื้อมาในราคาตั้ง สี่พัน บาท เอาแบบนี้ปะ คุณให้เงินฉันแค่ สองพัน บาทก็พอ
สองพันเหรอครับ ผมมีแค่นี้เองครับ
เอามานี่ ถือว่าวันนี้ ฉันซวยก็แล้วกันนะ คุณรีบไปไหนก็ไปไป วันหลังก็เดินให้มันดีๆหน่อยนะ พี่แอน เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อของอร่อยกินกันดีกว่า ไป
ปุยฝ้าย พี่ไปทำงานในเมืองไม่กี่ปี กลับมาครั้งนี้ทำไมน้องกลายเป็นคนแบบนี้แล้วเนี่ย เหมือนคนละคนกับที่พี่รู้จักเลยนะทำไมน้องถึงทำตัวแบบนี้ใส่เขาล่ะ
ทำไมเหรอคะพี่แอน หนูทำตัวไม่ดีตรงไหนเหรอคะ
กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่พี่ซื้อให้น้องไม่ใช่เหรอ พี่จำได้ว่าตอนที่พี่ซื้อ พี่ซื้อมาแค่พันกว่าเองนี่ แล้วทำไมน้องไปขอเงินกับเขาตั้งสองพันล่ะ น้องพูดออกมาได้ไงเนี่ย
ก็แค่คนบ้านนอกขายผักแบบเขาอะนะหนูขอไปแค่สองพันหนูก็ไม่ได้ทำเกินไปนี่นี่ถือว่าหนูให้เกียรติเขาแล้วนะ ขอเงินเขาไปแค่เนี้ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ นี่หนูกำลังช่วยเขาอยู่นะคะ ที่หนูทำแบบเนี้ย วันหลังเขาจะได้จำเวลาเขาเดินอ่ะเขาจะได้มีสติไม่ต้องไปเดินชนคนอื่นเขาอีก
ปุยฝ้าย น้องทำให้พี่ผิดหวังมากเลยนะ คนทำสวนทำนา แล้วมันผิดอะไรอ่ะ ข้าวที่น้องกินอยู่ทุกวันเนี้ยก็เพราะเขาเนี่ยแหละ ที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยปลูกออกมาเอง อีกอย่างน้องอย่าลืมนะ ว่าพ่อแม่ของเราอ่ะก็เป็นชาวสวนชาวนาเหมือนกัน น้องลืมแล้วเหรอ ว่าตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะพ่อแม่สอนเราว่ายังไง เกิดเป็นคนอ่ะ ต้องรู้จักคำว่าเมตตา เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะ และไม่ว่าจะทำอะไร ต้องรู้จักคำว่าซื่อสัตย์สุจริตบ้างนะ น้องลืมหมดแล้วเหรอคำสอนที่พ่อแม่เคยสอนไว้อะ
พี่แอน นี่พี่ทำอะไรเนี่ย แล้วนี่ฉันทำอะไรผิดฮะ
คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้น้องสาวฉันเขาทำตัวไม่ดีใส่คุณ เขายังเด็กอยู่ เขาไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ คุณอย่าถือสากันเลยนะคะ เงินนี้ฉันเอาคืนให้คุณค่ะ
คุณครับ แต่เมื่อกี้ผมเป็นคนเดินชนเขาเอง จนทำให้กระเป๋าเขาเป็นรอยนะครับ
กระเป๋าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ เงินนี้คุณรับไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ เออนี่ ผลไม้พวกนี้คุณเอาไปทานนะคะ
ขอบคุณครับ